อาบน้ำให้คนเฒ่า
เก้า ล้วงล้วงล้วง
ยังส่ง ส่งให้หมูบ่
ไอ้หมู
ใส่มันเบาก็ย่อมานำ ใช่นั่นนั่น ของตักมัน
แชมพูว่าโมงมึงใส่ไว้พอหา
อืม
เออคมคมคมเออ
หอมแล้วเนาะบัดนี้
อืมหอมแล้วเว้ยว่าน
เออคมเป็น
จำสิหอมแล้ว
กระซา
เออคม
ว่านกระซาเหรอเด้
แล้วสิมิ้นเฮาที่บาดนี้
ซา อืม
เอาแต่บ่เอาไว้วันเดียวมันสิสุกอีก เออคมคมมันไม่แห้ง เออ
สงพระสงพระ พระพระไปบวชมา
โอ้ยลืมถามแล้วว่าเราเคียงงัวไว้ใส่บาดนี้สิรอหางัว
โอ้ยก็น้ำห้อยมันติ
เคียงบ่ไก่นะพ่อเฒ่ากี้ไก่ที่
ครับ
หัวสนับบ่อยู่ดอก
แล้วคอแล้วคอ เออ
หัวเขาหัวโต
คือรู้เลย
เต็มที่ตามหัว
จะได้ยา มันเศร้าลอย
กำไรก็บ่ได้ดีไปได้นะหัวก็ได้
โอ้คืออ้วนแล้วว่ะ
เลี้ยงสามสี่ปีบ่ได้ขายแต่แต่เอาน้ำไม่ถมามาบ่ได้ขายประตู
จอยน้ำผมเหรอ
นั่นจะขาย
บ่ทันได้ขายประตูพ่อใหญ่มันตาย
มันยังนุ่มคือกันแล้วคือตัดผมเบิ่งจ้อย
จักตัวแล้วก็ต้องว่า
ตัดผมผม
ห่วยคันบ่ตายก็ชาเอ็ดโตซะสองพุ่นแหล้ว
โอ้แต่ดีเนาะ
เอ้าล้างห้ำ
แพ้อยู่มันหันลักปอกแปลกๆมันโตบ่ใหญ่บ่งามมันโตสั้นๆลักปอกแปลกๆ
ล้างห้ำหายบ่ให้ตอนตัดม้อยออกนะ
เป็น มันได้กินมันงัวหลายกว่าหญ้า
แม่
กินบ่สม่ำเสมอ
มันก็เลยว่าอู้
แต่ก็สิว่าเป็นน้ำแนวมัน แน่เขาปล่อยฟังแต่ว่าขี่ม้านำ
เออ
น้องพักแวนพุ่นสวนยางแล้ว มันก็ไปสังเกตเบิ่ง
ปล่อยหุ่มนะ
ห้ำพ่อใหญ่นี่เด้
เออ ห่วย หญ้าในสวนอยู่เก้าเฮกตาร์
จะอยู่
เออ
เฮ็ดจังไดที่ว่าเขาไปเกี่ยวมา
เออ
เออยานนัดเอาเอาห้อง เออ ปล่อยในยานนัด
เยอะบางทีกินบ้าง
พวกทูให้ เออ บ่ได้เอาอีดอกปัน ล่าข้วยล่าซะ
เอามึงมึงมึงกันหนาแล้วไว้มึง ผ่ากันหนาแล้วไว้เงียบเขาตา
เออ
เขากัน
เล็บของน้องมันออกมาเลย เอาไปขั้นเดียวจะเป็น มัน
จะไปทางไหน
โอ้ยเขา ไปเลยไปเลย ไปมันดูขึ้นละ
เฮ้ยบักเตี้ยมึงอย่ามาวน
เฮ็ดเฮ็ดมันน่ะเฮ็ดก้อนหินเฮ็ด
โอ้ย
ก้อนหินใส่แน่
ป้าเธอสิบ่อาบน้ำก็อัน
มึงก็ลอกเฟซกูนี่มือในกูออฟมึงโลด
บ่แล้วบ่อาบแล้วเว้ยอาบตอนเช้าเดียว
บอก รู้พัดเฟซ
แต่ว่าแต่ว่า เก่าเขาอนามัยนี่แล้วทาง ทางประเทศ ยังเขาว่าเขาเรียนเด้อ
เราต้องบอกเป็น
เออ
เราอยู่แต่วัดเนาะแล้วก็บอกเป็นเออ
กินยาแต่ละมื้อแต่ละวันเขาก็ฝากส่งให้หาให้
อวยพรในตี้
สาธุ
เนาะ
เจ้าก็อวยพรในตี้ เอา นี่จะกระจายกัน
อืม
เออมันสิ
พอแล้วพอแล้วนะแล้วแดดที่วัดแสงแล้ว
เอามา
น้ำมาท่านเบิดโอ้โทษโทษโทษ
เอาเอา เอามาเอามา เอามาบัดซ่าแขนหน่อยนะ
น้ำมาท่านเบิดเดี๋ยวมาท่านไหนครับ
ช่วงเช้าแข็งแห้งนี่ในเงินเขาห่านกับข่อย เขาห่านกับข่อยเนาะพ่อเนาะ
ไปไป พอดีแล้วสิชอบคือ
ข่อยจะพาไปแบบไม่บัดนี้
ข้าวห้าง
เออ
บ่ยาย
จะสิชอบมดเงินจะสิชอบกัน
ไม่อยากจะไปกินบ่
ลืมหน้าวันนี้บ่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าพอดีแหละกันไปแล้ว
เต้นหลายโพด
นั่นจะฟังของเฮีย
จิตใจ
ลูกว่าหันร้านไปว่าหัน
เฮ้อ
มันแม่นความเขาเขาว่าฝากเงินมาให้เจ้ากระเทียงใบปวกสิกัด
โอ้ยกัดดีๆได้เถอะนั่นน่ะ
อ่า เพื่อนสามหลังบ่มีวันนอนไปนอนเถียงหน้าโอ้ยว่าตายแล้ว
พวก พวกกัดแต่ว่า
เออ
แต่ว่าให้เฮาฝากบ่ให้ใหม่เอ้าแต่ของฝากไว้
หวานตัวไรแป้งพ่อใหญ่นี่หวาน
เออนั่นแหละ
แม่นต้องเขาบัด
คนบ่เคยไปเนาะฮะมันก็บ่จักจะไป
แม่นต้องเขาแล้วมันนั่งแล้ววางเงินมันไปมันยังดอก มันตัวตัวบ่ได้
เทียน แป้ง
อาบน้ำอุ่นอาบน้ำอุ่น ได้แล้วบ่
อืมมาเช็ดมาเช็ดได้สีนาว
น้ำแปรงฟันก่อน น้ำบวนปากเปื่อนแล้วเด้
นี่ว่าหกสิบกว่า คนนี้ห้าสิบกว่า
สิบูชาก็หมดใจบัด สิเสียสุขภาพอ่อนเพียแน่นี่หมดก่อน เศร้าเวก็แห้งดีก็ไปไปกัน
แกไปใส่
อะไร
เหรอ แขนเสืออยู่ข้างเจ้าลงมาเบิดหรอวะ
จ้าข่อยบ่ได้ไปเอาข่อยใส่แต่เฉพาะอยู่รุม
เอออันนี้
นกหนูว่ะ
อืม แต่ว่ามันบ่ค่อยมีแดดเด้มันก็สิมี
อ่านุ่งส่งจงสอนบ่นุ่งบ่บ่ได้นุ่งบ่เออนุ่งหันละก่อน เออ
ส่งส่งสลิปบ่ต้องใส่ดอกมันเหนียวยาก
บ่ว่าใส่ดอกว่าใส่ดอกกางเกงใน
เผ็ดได้นะเสือผ้าก็ได้
มันยากดอกคน
มันไปล้มโลก
เตี้ยหันหนักเบา เออ
เอาตกยากก่อนติ
เอาตัวของเจ็บหันก่อนเออ
จังบ่เข็ง
ไม่ต้องว่า อันนี้มันก็ค่อยเก่าๆค่อยเบิ่งหัน ไปด่างไปหยังหัน
เอานั่งจับก็ขึ้นนะ
น้ำเขาว่าเป็นน้ำแผดข้างทางเฮานี่นะ
ดึงผ้าขึ้นจ้ะ
ไปแล้วบ่ น้ำแผดติ้มจังซี่นะ เออ
มันส่งให้เด็กน้อย
ถามกันปรึกษากัน
ใส่เป็นส่งเป็นเหนียวหยังไป
โอ้ย มันเอา มันอับแล้วเราบ่อยากเหนียว
สิ้นมันมีคนกระต่ายวะ